ขบวนรถที่จะเข้าจอดที่ Ratchaburi เป็นขบวน262นะครับ รถธรรมดาครับหัวหินกรุงเทพ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Ratchaburi ที่นี่สถานี Ratchaburi ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Ratchaburi โปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Ratchaburi ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
ช้าประมาณ10 กว่านาทีนะครับ เมื่อกี้น่าจะหลีกกันกับขบวนด่วนพิเศษ31ที่บ้านคูบัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ